สวัสดีค่ะกลับมาพบกับโปรของการดูดวง เย้โอ้โห เดือนสิงหาเพิ่งผ่านพ้นไปนะคะ ก็เข้าสู่เดือน 9 เดือนกันยาแล้วนะคะ อีกไม่กี่เพลาเราก็จะสิ้นปีแล้วเนาะอยากทำอะไรต้องรีบทำนะคะ อย่าผัดวันประกันพรุ่งเนาะเพราะว่าอีกไม่อึดใจเราก็จะเปลี่ยนพศเป็น 2568 แล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปวาบดูดวงกับอาจารย์ซันคเณชาพันล้านนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งปุ่มตรงนี้นะจ๊ะเอาให้หมดนะคะพี่ๆขาหัวใจบันทึกคลิปกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยนะจ๊ะ รวมถึงนะคะใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะคเณชาพันล้านนะคะสายมูนะคะนี่ค่ะว้าวตามหน้าตรงนี้เลยนะคะติดตาม follow กันด้วยนะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคารผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคารดวงประจำเดือนกันยาดวงประจำเดือนกันยาและที่สำคัญให้ผู้ศรัทธาที่เกิด วันอังคารเพ่งจิตมาที่ไพ่อาจารย์จากนั้นท่องนะโมตัสสะ3จบให้ไพ่เป็นตัวเล่าเรื่องนะคะและที่สำคัญการดูดวงนะคะทุกครั้งเป็นการแรนดอมสุ่มนะจ๊ะแม่จ๋าพ่อจ๋าก็มีความตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะเอามาเป็นแนวทางการใช้ชีวิตเอามาเป็นแนวทางสารบัญเล่มหนึ่งนะคะในเดือนนั้นๆนะคะแล้วที่สำคัญนะคะทุกอย่างมีคำว่าวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะจ๊ะมาค่ะวันอังคาร ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคารผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคารเดือนกันยาเดือนกันยาได้แก่เดือนกันยาโป๊ะว้าวใครจะเป็นเศรษฐีชลสิชลสิโห10 เหรียญหวานเจี๊ยบอังคารบอกให้หนูบ้างเหอะสิงหาหนูเจ็บอ่วมมากเลยจ้าอังคารหวานเจี๊ยบโอ้โห1 เหรียญอีกหวานเจี๊ยบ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  ปุ๊บ ฤาษี6 ดาบโป๊ะโอ้ The Tower จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลจากไพ่ทั้งหมดทั้งมวลคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไปคุณเอาไป6คะแนนจ้า อ้าวทุกคนบอกอาจารย์10เหรียญขึ้น1เหรียญขึ้นทำไมให้หนูแค่6คะแนนเดี๋ยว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 ใจเย็นๆใจเย็นก่อนที่อยากทำนายให้6คะแนนไม่ใช่อะไรนะจ๊ะอย่างแรกคือ1เลยนะคุณได้ไพ่ The Tower คุณกำลังสูญเสียของรักและคนที่รักบวก subject ของไพ่10เหรียญมันจะเป็นประมาณว่าคุณสูญเสียคนที่คุณรักและคุณได้มรดกกลับมา ถามว่ามันมีการเสียใจครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นบางคนสูญเสียคุณพ่อคุณแม่สูญเสียคนนั้นคนนี้แต่คุณได้มรดกถามว่าคุณคุ้มไหม มันไม่มีคำว่าคุ้มค่าถ้าคุณเสียคนที่คุณรักออกจากอ้อมกอดของคุณ ใครเกิดวันอังคารนะคะพิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะคะว่ากอดให้มากที่สุด กอดให้มากที่สุด 2ทำไมอาจารย์ถึงให้คุณแค่6คะแนน คุณมาติดไพ่ฤาษี เดือนกันยานะคะ คนเกิดวันอังคารคือเดือนของการอยู่แบบสันโดษอยู่แบบธรรมะอยู่แบบไม่ยุ่งไม่วุ่นไม่ฟุ้งไม่ใคร ไม่เกี่ยวก้อยก้อยเกี่ยวใคร ไม่ต้องไปสนใจใครจะดีที่สุด มีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวไป มีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวไปไม่พอ เก็บเกี่ยวบรรยากาศให้ธรรมชาติก่อน เพราะตอนนี้คนเกิดวันอังคารเหมือนคนขับรถหรือพายเรืออยู่ในอ่างน้ำวน กลัวไปหมดเสียทุกอย่าง ถ้าท่านไม่ได้ทำอะไรผิดตั้งแต่ตอนต้นๆไม่ต้องกลัว แต่ถ้าท่านกลัวแก้ไขต้นตอของมันซะ บางคน ติ้งตอง กลัวว่าเขาจะมาว่าร้ายกลัวเขาจะมาป่วนกลัวเขาจะมาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้น แต่ต้นตอเราต้องดูก่อนว่าเราเป็นคนทำตั้งแต่ต้นเรื่องหรือเปล่า โทษคนอื่นได้ไหม โทษตัวเองก่อน แต่ถ้าคนเกิดวันอังคาร คุณ ปงได้ คุณเดินทางสายกลางได้ คุณแก้ไขปัญหาตั้งแต่ต้นๆได้ คุณจะมาได้ไพ่10เหรียญและ1เหรียญ ถามในบริบทของโชคลาภมีไหม อาจารย์ฟันธงฟันตรงๆ9คะแนนมีโชคลาภ ฟันตรงๆ9คะแนนคุณจะได้ในลักษณะของมรดก ฟันตรงๆ9คะแนนคุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ในเดือนกันยาแน่นอน แต่สูญเสียนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เกิดความสูญเสียเกิดขึ้น คนเกิดวันอังคารนะคะ signature ในการทำบุญให้คุณไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง หรืออะไรที่มีคำว่าปักหลักปักชัย หรือหลวงพ่อหรือใดๆก็ตามที่ถือไม้ตะพด ถือ สตาวุธที่มันเป็นอากระบองก็ได้อย่างท้าวเวสสุวรรณเนี่ยดวงคุณถึงจะเปิดนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ คนที่เกิดวันอังคารอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และจำไว้นะคะว่า The Tower เกิดขึ้น มีสติในการประกอบวิชาชีพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย